มาสวัสดีพี่น้องกินข้าว
แล้ว
ของแสบเลยเนี่ยปิ้งปลาครับสมพัก เบิร์ดเท่านั้นข้าวนี่เบิร์ดเป็นติ๊บติ๊บอ่ะปิ้งกับปิ้งพอพอ
ได้หยังคือผู้สาวปิดปิดปิด
ฮะ
โอ้
ของแสบเนาะ
ความเผาเปิดเนาะ
เจ้าว่าเปิดน้ำเหรอ
มา
เจ้าซักผ้าว่าเปิดน้ำ
เอาขอซิวจะมาว่าไผปิดป่ะ
เอา
มันใช่ซ้ายมันหัวบอกดวงบ่ได้บอกคอยยังว่าบอกแม่
ปัน ผู้ใดปัน อืม
มันไม่ไหนเหรอบ้องเครื่อง
ใส่น้ำยาไปเนี่ยจนพอมันเออเลยอืมโอ้มันรูดพัก
เขาเห่าเหรอ
อืม
เออ
ไม่น้ำท่วม
เออว่างน้ำถูก
เสียงเป็นตัวทำอิฐเนาะ
โอ้มันรูด
อ๋อมันเสริมแห้งอืมบ่ได้เสริมแห้งพอดีค่ะ
เราใหญ่เครื่องเราโบได้ถอดมานำการเบิด
คิวตัวนี้พูดอยู่
บานนี้มันเฮียลูกยางมันเฮียน้ำมันบ่อยู่
ไหนนะ
อืม
นอนต้องหัวผมได้ไปคืน
อืมมันมีเจอบ่
มันก็ต้องต่อตรงแล้วมันหาสื่ออะไรบ่มี
อืมอืมอืม
บ้านนี้น้ำมันโยด
มาเถอะ
มาเสือไปหาพร้อมคนละ
มามา
ไปลูกไปไปหาพร้อมคน
เฮ้ยกินน้ำแน่
ไปเถอะไปเถอะ
อืม
จ้าเนี่ย
อืมอืม
อืม
อืมเอิญไปบ่ไปอืม
แล้วผู้ใดเกาะจะไปเกาะมันจะไปทางไหน
แม่ก็อยากกินปลาเนาะ
ไปเห็นหรือมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวมา
อืมบ่ไปเอาไป
ไปลวงใจปั๊บผาหนุ่มมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ได้ใส่นะ
บอตัวนี้
อืมอืม
บานนี้เอามา
อืม
เป็นปั๊บผาหนุ่มบานนี้
เอาบิ๊กคือแบบเป็นเผาหนุ่มเนาะ
เอามาใส่เสื้อ
ตั้งใจอะไรอย่าง
หัวจักได้ล้างโค้งล้างงานออก
อยู่บ้านนี่กินผู้ซ้ำนี่ได้ปีห้างหนึ่งอะไปใช้คนเนาะ
มามา
แบ่งกันผู้เล็กผู้น้อย
บอลแค่สองมันหันหนังเนาะ
อืม
สมทอง
มันกินไหนมัน
หัว
อืมจังสิเสริมจมูกเสริมสมอง
เห็นไหมฮะมีโปรด
จะมักเสริมแห้งเหรอไม่ได้เอาเสริมแห้งเลยอืมเพราะเนี่ยแม่ก็เป็นให้กินสมแห้ง
ทุกคนมันต่างกันเนาะ
อืมขัดหมอเดียวกัน
นี่ขั้น
แล้วตุนให้ใส่ตู้เย็นไปด้วยอ่ะ
อืมตัวตัวกินมานานแล้วรู้เว้ย อือฮึ
สิเอาอีกแล้วแหละ
พ้นบ่
อืม
แม่น
อืม
เขาเสื่องทิบขาวไหวเหรอ
อืม
น่าสงสารเป็นจะไดมันมีกลางบ่นี่
บ่มีกินโลด
อ๋อคือไปเล่มกินซื้อทงคือแท้
เป็นหาหมองมันมัน
อืม
จะมาเป็นบ่มีปลาร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่าได้น้ำยังหลายอยู่ได้นี่อืมเดี๋ยวจำช่วงไหน
แบบแบบปลาปึงเนาะ
อืมแซ่บปะพอหาซื้อมาซื้อหลายข้าวได้บ่ได้
บ่จื้ออ่ะ
แต่ของที่เราบ่เป็นน่ะนะหาซื้อเราไปเองได้ไปดอกซะซุมเขา
หมออันหมอไปบ่าจุ่มทานลงไปจิ๊ดๆๆเลยก็ให้เขาหลอกเก็บแล้ว
โอ้ยผมเก่าว่าก็ได้
อืมน้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่พี่น้องขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อขอบคุณทุกการรับชม คลิปหน้าพอกันไหม